ตามติดชีวิตพอสครับพาพอสมาลอยกระทงครับ โอ้ไม่ ได้เข้านะครับ เพราะว่า ไม่ได้ตรวจ ATK ก็เลยมาเล่นรอแม่ไปลอยกระทงก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็
และการทำ ATK
แม่ไปแล้ว <laughs> เอายังไม่ไป พอส ก็แอบมาเล่นนะครับ ในส่วนของไอ้เครื่องของเล่นนะฮะ เพราะว่าเด็กเข้า ไม่ได้ให้ตรวจ ATK นะครับ ก็เลย เล่นอยู่ข้างนอกแทนนะครับ พอส bye bye หน่อยเร็วเว้ย
ท่านที่มาเที่ยวงานลอยกระทงนะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนี้ก็ปิดนานแล้วนะครับ ไม่ให้เด็กเล่นนะฮะ แต่พอดี รอ แม่ลุงไปลอยกระทงให้นะฮะ เดี๋ยวให้พี่พันธุ์มาเล่นกับ พี่พอสรอนะครับ เดี๋ยวไปตามพี่พันธุ์ก่อนนะพอส ไปตามพี่พันธุ์ก่อนเร็ว ถอดรองเท้าทำไมล่ะเนี่ยครับพอส ครับก็พี่พันธุ์มาแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ตรวจ ATK หวานไม่ขึ้นสูงลูก เดี๋ยวน้องตามเล่นตรงนี้ นั่นไง บอกไม่ทันกัดคำเดี๋ยวหล่น
ท่านที่เข้าร่วมงานลอยกระทงนะครับให้ท่านเตรียมหลักฐานการฉีดวัคซีน
โอ้โห พอได้เลยนะ พาน้องเล่นที่สูงอีกแล้ว
การตรวจ ATK
เอาเข้าไปลูกเข้าไป
ชั่วโมงนะครับ
เข้าไปมา
เจ้าหน้าที่ดูนะครับ
ก็อาจจะมืดนะครับ เพราะว่า
เจ้าหน้าที่ดู
งานลอยกระทงนะครับ ก็ถ่ายในวันลอยกระทง เดี๋ยวลงวันเสาร์นี้เลย Pos Day พี่พันธุ์มาทำไมเนี่ยไม่ช่วยน้องเลย <laughs> ไม่ดูแลน้องเลยฮะ น้องเล่นคนเดียว น้องก็ไม่กล้าขึ้นตรงที่สูงด้วยฮะ สูงนะครับตรงนี้นะฮะ
กรณีเด็กนะครับจะต้องมีผลตรวจ ATK นะครับ
ก็ เล่นซ่อนแอบมาหาน้องเร็วๆ ตามติดชีวิตพอสวันลอยกระทงไม่ได้ลอยฮะ <laughs> พี่พันธุ์ก็ไม่ได้ลอยเหมือนกันนะครับ ก็ได้ มาเล่นกับพี่พันธุ์แทนโอ้เอาเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยเอาขึ้นข้างหน้าเหรอลูกขึ้นข้างหน้าไม่มีใครเล่นตอนนี้ก็ไม่มีใครแย่งเล่นฮะ เล่นกันอยู่สองคนพี่น้อง อ่ะพี่พันธุ์ bye bye ก่อนพี่ bye bye ก่อนนี่โอเค ก็ลอยที่ตำบลหัวทะเลนะครับ ผมก็นึกว่าจะเข้าได้ แต่ดีครับเขาทำในส่วนของการป้องกันที่ดีก็โอเค พาน้องขึ้นไปเลยลูก พาน้องขึ้นไปข้างบนหรอก พอนี่พี่พันธุ์พาไปนี่ขึ้นทางนี้ลูกขึ้นทางนี้ เดี๋ยวต้องไปจับก่อนนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นจนเขาจะไม่ให้เล่นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นุ่นพาน้องขึ้นไปข้างบนดิ จับดีๆจับดีๆ ครับก็ พาขึ้นไปข้างบนนะฮะ มืดนะครับ ระวังนะครับระวังระวังระวังหล่นพ่อก็ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายให้ครบ3 นาที นะฮะ ครบ4 นาทีนะครับ ก็เครื่องเล่นก็โอเคนะแต่ว่าก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูนะฮะ ลงจากท่อมาแล้ว โอ้ อ้าวไหนพอสอยู่ไหน นี่ก็เป็นการทดสอบกล้องด้วย มืดตึ๊บเลย <laughs> นะครับในส่วนนี้ ครับก็ ลงมาจากข้างบนแล้วนะครับ ก็เล่นได้อยู่แค่ตรงจุดนี้เท่านั้นนะฮะแต่ว่าถ้ามีเด็กมาเพิ่มก็อาจจะไม่ให้เล่นละ ครับต้องระวังฮะเดี๋ยวหล่น ไปจุดนั้นหน่อยลูกเดี๋ยว รอน้องก่อนรอน้องก่อน เดี๋ยวพ่อถ่ายหน้าปกก่อนbye bye หน่อย bye bye หน่อยจบคลิปเพียงเท่านี้ bye bye หน่อยเร็วโอเค เบื้องหลังครับก็รอเมื่อไหร่แม่จะเข้าไปลอยสักที ลูกเล่นจนเบื่อแล้วครับตอนนี้ ครบไหม อ๋อหาว่าได้ฉีดครบ2 เข็มกันแล้วเนาะทั้งขิมทั้งเฟกทั้งลุงนะฮะ โอเคครับก็ จบคลิป เบื้องหลังเพียงเท่านี้ <laughs> ในขอดูกระทงอันนี้เป็นกระทงที่ พี่พันธ์ทำส่งครูนะฮะ กระทงผักกาด นะครับโอ้โหงอหมดแล้ว ไม่รู้ได้กี่คะแนนนะฮะตอนนี้ โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ